สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่แปด เดือนสิบ ครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดกับแนวทาง ลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี VIP แล้วก็ ลาว VIP นะครับก็สามแนวทางเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้แนวทางก็ ลาว VIP เนาะเข้าสี่สามสามสี่ตัวเจาะนะครับวิ่งรูด ครับก็มาดูผลออกกันนะครับดูผลออกกันก่อนเนาะเพิ่งหาเจอนะครับต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ใบเก่านะครับ สำหรับวันที่เจ็ด สามัคคีนะครับผลออก สี่สี่ศูนย์สี่สี่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่ ครับ ก็เข้าที่เลขสี่เนาะตัวที่เน้นให้ไม่มานะครับเข้าวิ่งรูดเลขสี่นะครับส่วนตัวเจาะหลุดนะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ออก เจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ด นะครับ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมัน เจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ด ครับก็ให้หกระวังเก้า แต่ถ้าว่าใครเล่นตามแนวทางที่ผมวางนะครับก็หลุดนะครับ สำหรับสามัคคี V นะครับส่วนเรา VIP นะครับเรามีผลออก สามเจ็ดสองสี่สามนะครับออกสามเจ็ดสอง สี่สาม ออกเข้าที่สามนะครับจุดบินก็สี่สามสามสี่ ส่วนตัวเจาะจับไปที่สามห้าไม่เข้าเนาะเข้าที่สามสี่สี่สามครับเข้าตัวนี้นะครับ ก็ต่อมาตามต่อเลยนะครับสำหรับวันที่แปดนะครับ ใครที่ได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยเนาะก็หลุดสามัคคี VIP นะครับ อันนี้ลาวสามัคคีนะครับวันที่แปดเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับชุดวิน วันที่ผมให้ที่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สอง เลขเด่นผมให้ที่แปดกับเก้า กับจับไปที่เลขเก้านะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสอง ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันเนาะเก้าแปดแปดเก้า ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ ศูนย์เก้าสองหรือศูนย์สองเก้าก็ได้นะครับ นี่คือแนวทางลาวสามัคคี ก็ตัวที่เน้นให้ก็คือเก้าสอง ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเก้าแปดแปดเก้า ครับ กลับไปกันต่อที่ สามัคคี VIP นะครับชุดวินวันนี้ได้เลข หนึ่งสองสี่ห้าหกนะครับ หนึ่งสอง สี่ห้าหก เลขเด่นนะครับได้หนึ่งกับสอง ก็เน้นที่เลขสองนะครับ จับที่สองสี่ สองห้า สองหก สามตัวจับให้ที่ แปดสองหก กับแปดสองหก หรือจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตัวที่เน้นได้ก็สองหกเนาะ ครับต่อที่ลาว VIP ครับลาว VIP ชุดวินวันนี้ได้เลข ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้านะครับ ศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า เลขเด่นนะครับเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ก็จับไปที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามตัว ผมจับไปที่ เจ็ดหนึ่ง ก็จะไปที่เจ็ดหนึ่งสามใครจะไล่ก็ไล่นะเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แปดสองสี่แปดสองห้าแปดสองหก ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าสองนะครับสามตัว ก็เรียกเอาเนาะ งั้นตัวที่เน้นได้ก็จะเป็นศูนย์สามเอ้ยหนึ่งสาม เน้นในที่เลขหนึ่ง ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่แปด เดือนสิบพศสองพันห้าร้อยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้โชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ